คำว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย คือมันมีอยู่ว่า เรื่องของการก่อสร้างอันนี้นะ
เจ้าค่ะ
คือในสมัยโบราณเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าปี
อืม
คือมันมีมหาเทพอะตอนนั้นสมัยพระพุทธเจ้าท่านยังไม่ปรินิพพาน
เจ้าค่ะ
มีมหาเทพคนหนึ่ง ท่านอยู่บนสวรรค์
เจ้าค่ะ
ท่านเรียกประชุมเทวดาอยู่บนสวรรค์เนี่ย
อ๋อ
แล้ว คือมหาเทพท่านก็พูดบอกว่า อีกประมาณสามเดือนเนี่ยพระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ทีนี้คนที่จะรู้ได้นั้นเนี่ยพระอรหันต์นี่รู้ไม่ได้นะ หรือว่าในสมัยก่อนอาจจะรู้ได้แต่ท่านไม่พูดด้วย แต่ว่าเทวดาเนี่ยเขาจะรู้ก่อน ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะปรินิพพาน พระอีกอีกประมาณสามเดือนข้างหน้านี้ แต่ทีนี้นี่ เกศาของท่านเนี่ย เขาบอกไว้ว่ากระดูกของกระดูกเขาเรียกว่า พระบรมสารีริกะริกธาตุเนี่ยจะถูกแจกจ่าย ถ้าประชุมเพลิงแล้วเนี่ยจะถูกแจกจ่ายไปทั่วชมพูทวีป แต่ส่วนเกศาของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยจะไม่มีการแจกจ่าย เพราะว่า พระพุทธเจ้าท่านแจกแจกไว้ไว้แล้ว แล้วก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เกศาพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยจะถูกอัญเชิญมามาประดิษฐานเอาไว้ในโลกมนุษย์ทั้งหมด แต่ทีนี้การบรรจุเกศาพระพุทธเจ้านี้เนี่ยจะมีอยู่สามวาระ คือต้นพุทธกาลกลางพุทธกาล และก็ปลายพุทธกาล แต่ทีนี้ในต้นพุทธกาลนี้เนี่ย <coughs> จะมีการบรรจุเอาไว้อยู่ที่เมืองชเวดากอง โดยพระลิกะกปุตสะนะจะเป็นคนบรรจุเอง แต่ทีนี้นี่ ท่านก็เลยบอกว่า เกศาพระพุทธเจ้ารุ่นแรกเนี่ยจะมีการบรรจุเอาไว้อยู่อยู่ที่เมืองชเวดากองเนี่ย เราอยากจะถามเทวดาประจำชเวดากองว่าจะต้อนรับเกศาพระพุทธเจ้าด้วยอะไร ให้สมพระเกียรติ ให้สมบารมีของพระพระพุทธเจ้า ทีนี้เทวดาที่ประชุมในครั้งนั้นเนี่ยมันก็มีอยู่หลายกลุ่ม แต่เขาก็จะเน้นเอาคำว่าเทวดาประจำเมืองชเวดากอง แต่จริงๆเมืองชเวดากองมันจะมีชื่อเมืองของเขาอีกเมืองเมืองหนึ่งเนี่ย แต่คงจะไม่ใช่คำว่าชเวดากองเพราะชเวดากองนี่เป็นเป็นเพียงแค่องค์เจดีย์ แต่เขาจะมีเมืองของเขามันเป็นเมืองภาษาเทพอ่ะ ทีนี้เทวดาประจำเมืองชเวดากองเนี่ยก็เลยกราบทูลท่านไปว่าข้าพระองค์เนี่ย จะนำเกศาพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยไปคือไปประดิษฐานไว้บนยอดเขา ก่ออิฐฉาบปูน หุ้มด้วยทองคำทั้งองค์พระเจ้าค่ะ พอแต่มหาเทพนี้ท่านได้ฟัง ท่านก็เลย คือปลื้มปลื้มปิติ ความว่ามันมีความยิ่งใหญ่ มันเป็นการสักการะบูชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาการบูชาทั้งหลาย ที่พวกฆราวาสหรือว่าพวกที่ พอสร้างทานบารมีได้ควรจะบูชา แต่ที่ชเวดากองเนี่ยเป็นการบูชาแบบแบบยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่ได้รับการบูชามา ท่านก็อนุโมทนาสาธุนะ ก็ทำให้ เทวดาประจำชเวดากองเนี่ยต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่มหาเทพนั้นเนี่ยให้ความชื่นชม เพราะว่านานทีปีหนเนี่ยมหาเทพจะเรียกประชุมเหล่าเทวดาเนี่ยน้อยใหญ่เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องบ่อย มันก็ไม่ใช่เรื่องบ่อยที่มหาเทพ ชั้นสูงเนี่ยจะเรียกประชุมเหล่าเทวดาน้อยใหญ่ แต่พอเรียกประชุมแล้ว ก็ถามถึงความรู้สึก ถามถึงเจตนา ว่าในแต่แต่ละยุค ต้นเขาเรียกว่ายุคต้นยุคกลางยุคปลาย คือทวยเทพเทวดาเนี่ย ควรจะ บูชาอะไรแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทีนี้พอแล้วต่อจากนั้นมหาเทพเนี่ย ท่านก็มาดำริคือพูดกับเทวดาอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆก็บอกว่า เมื่อถึงครึ่งพุทธกาลเนี่ย เกศาพระพุทธเจ้าเนี่ย จะถูกอัญเชิญขึ้นจากวังพญานาค จะนำมาประดิษฐานเอาไว้อยู่ที่เมืองชเวไอเมืองศรีหนคร แต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเมืองศรีหนครไอศรีหนครคือคือที่ไหน ก็ไม่มีใครรู้มันจะรู้แต่เพราะแต่ เทวดากับมหาเทพเท่านั้นแหละที่รู้ แต่ยังไงมันก็ต้องอยู่ในเมืองมนุษย์นี่แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ทีนี้เราอยากจะถามเทวดาประจำ เมืองสีหนครเนี่ยว่า จะต้อนรับเกศาพระพุทธเจ้าด้วยอะไรให้สมพระเกียรติ ทีนี้เทวดาประจำเมืองสีหนครเนี่ยก็เลยกราบทูลมหาเทพไปว่า ข้าพระองค์เนี่ย จะยกภูเขามาทั้งลูกถวายเป็นพุทธบูชา เป็นเวลาติดต่อกันสามชั่วอายุคนพระเจ้าค่ะ ที่พอมหาเทพได้ฟังเทวดาคุยอย่างนั้นแหละ ต่างก็คือตกใจอะ ว่า ไอ้คือคือเอาทองคำเนี่ยรับบริจาคทองคำเนี่ย คือมาถวายเป็นพุทธบูชาปิดอ้อมเจดีย์เนี่ยก็ยังพอทำได้ แต่ไอ้ที่ว่าจะย้ายภูเขามาทั้งลูกยกกันมาทั้งขบวนเลยทั้งลูกเลยเนี่ย มันจะยกมาได้ยังไง คือมหาเทพท่านก็เกิดความสงสัยท่านก็เลยถามว่า แล้วจะย้ายมาโดยวิธีไหนจะเอาอะไรย้ายมา แล้วก็จะมายังไงถึงจะมาเป็นภูเขาคืนนะ ทีนี้เทวดาประจำสีหนครเนี่ยท่านก็เลยกราบทูลมหาเทพไปว่าข้าพระองค์เนี่ย จะไปวานให้ตระกูลวรมันเนี่ยมาทำการเคลื่อนย้ายภูเขาให้ เป็นเวลาติดต่อกันสามชั่วอายุคนพระเจ้าค่ะ
สา
พอแต่มหาเทพได้ฟังแค่นั้นแหละ
ธุ
ท่านก็เลย คือว่าคือถึงบางอ้อเลยนะว่าโอ้ ถ้าเป็นวรมันเนี่ยเราเชื่อ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเราไม่เชื่อ เพราะว่าวรมันนั้นเนี่ย เขาเคย มีผลงานเนี่ยในการย้ายภูเขาเนี่ย มามาหลายลูกแล้ว ถ้าเขาจะกลับมาย้ายอีกมันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก ในที่สุดมหาเทพนี้ ท่านก็เลยอนุโมทนาแล้วก็ยอมรับว่าเออ เราเชื่อ แล้วถ้าถึงวันนั้นเนี่ย เราก็คอยเราก็จะคอยดูว่า เป็นอย่างไร ทีนี้ เราก็เลยมาพูดถึงสองเมืองเนี่ยก็คือมาพูดเมืองของเราว่า คำว่าสีหนครนี้เนี่ยพอถึงครึ่งพุทธกาลแล้ว ตำแหน่งสีหนครก็คือตำบลบ้านสิงห์เนี่ยก็คือสถานที่ตรงนี้แหละ
สาธุ
ซึ่งมันอยู่ในอาณาจักรของเขาเรียกอยู่ในอาณาจักรของเสียมก๊ก เสียมก๊กนี้นี่มันเป็นเมืองที่ เขาเรียกมันเป็นเมืองเมืองหนึ่ง นะเป็นเมืองเมืองหนึ่งซึ่งมีความใกล้ชิดกับขอม หรือว่าเป็นรากเหง้าของขอมหรือว่าขอมมาระมาคือขอมนี้เนี่ยมันเริ่มมันมีรากเหง้ามาจากมา มาจากไอ้นี้ มาจากเมืองพิมายแถบนี้แหละ ทีนี้พอถึงครึ่งพุทธกาลแล้วเนี่ย พอถึงครึ่งพุทธกาลแล้วทีนี้ก็มีไอ้เรียกว่าเทวดา ก็เลยส่งตัวแทนเนี่ย ก็เลยส่งตัวแทนเนี่ยขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นสูง ไปบนสวรรค์ชั้นที่พระโพธิสัตว์อยู่ เพราะว่าพวกวรมันจริงๆนะเขาอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต เป็นสวรรค์ชั้นสูง พอไปถึงเขาก็กราบทูลน่ะว่า ชาวโลกอ่ะ เขาจะเรียกตัวเขาว่าเขาเป็นชาวโลก ชาวโลกเนี่ยมีความประสงค์มีความปรารถนาอยากจะเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกสักครั้ง เขาจึงให้ข้าพเจ้านั้นเดินทางมากราบทูลท่าน จึง ขอให้ ขอขอขอท่านจงอนุเคราะห์ ไปช่วยทำการก่อสร้างความยิ่งใหญ่อีกสักครั้งหนึ่งเถิด
สาธุ
เพื่อให้ชาวโลกนั้น ได้เห็นได้ได้สักการะบูชาความยิ่งใหญ่อีกสักครั้งหนึ่ง ทีนี้พอพูดอย่างนี้ขึ้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่า วรมันเนี่ยเขาก็จะมีหัวหน้าเขา เขาก็เลยถามว่า ชื่นชมผลงานของวรมันอยากได้วรมันไปสร้างเนี่ยอยากได้คนไหน ก็บอกว่าอยากได้คนที่สร้าง ปางสามยอดพิมายพนมรุ่งแล้วก็นครวัด เขาก็เลยบอกว่าอ้าวอย่างนั้นเอาคนแรกนี่ไป เอาทาสไปด้วยประมาณร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่าคนเอางบประมาณไปเท่านี้ ข้าพ แปลว่าข้าพเจ้านั้นเนี่ยอยากได้คนที่สร้างปาปวนบากองพนมบาเคง และก็บันไทยศรี อย่างนั้นก็เอาเท้าปาจิตไป เอางบประมาณไปเท่านี้ แล้วก็เอาทาสไปประมาณห้าร้อยคน อยากได้คนที่สร้างนครบายนตาพรหมพระขันบันเตียชมาย ปราสาทตาแก้วตาพรหมเนี่ย พระขันเนี่ยบันเตียชมายเนี่ยอย่างนั้นก็เอาชัยวรมันที่เจ็ดไป
สาธุ
ทีนี้ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ ทั้งสามคนนี้เนี่ยก็ทยอยกันมา แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยถือกำหนดเอาผู้นำนั้นเนี่ยต้องตายกันไปข้างหนึ่ง คือต้องอา ต้องต้องคือคือมันจะละกลางคันไม่ได้การก่อสร้างปราสาทหิน มันจะเลิกกลางคันมันจะไปละกลางคันหรือว่ามันจะไปยุติด้วยเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าเขาจะกำหนดผู้นำเนี้ยต้องตายกันไปข้างหนึ่ง ถ้าผู้นำตาย หรือว่าสิ้นสุดอายุไขนั่นคือให้นับว่านั่นคือ สิ้นสุดยุคแรก แล้วก็ยุคสองก็ต้องมาต่อ พอสิ่งสิ้นสุดยุคสองแล้วยุคสามก็ต้องมาต่อ อันนี้คือการก่อสร้างปราสาทหินในสมัยโบราณเขาจะคำนวณกันอย่างนี้ เขาก็เลยได้อธิบายเอาไว้ นี่ก็มีเหตุผลอยู่ว่าการก่อสร้างปราสาทหินเนี่ย ในครั้งนี้เนี่ยเป็นไปเพื่ออะไรเนี่ย อันนี้มันก็จะมีเรื่องเล่า มันมีเรื่องเล่าระหว่างเทวดา ต่อมหาเทพหรือว่ากับผู้กับผู้ที่มีบทบาทนะ ว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยสมบัติของพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาเรียกสมบัติเนี่ยในพุทธศาสนาเนี่ย จะมีความเป็นอมตะและทรงเอาไว้ซึ่งความยิ่งใหญ่เนี่ย ก็จะมีอยู่เพียงแค่สองอย่างด้วยกันที่พอจับต้องได้ หรือว่าแผ่นดินพระโพธิสัตว์ คือมหาจักรพรรดิกับพระโพธิสัตว์เนี่ยคนเดียวกันและก็มีฐานะ อันเดียวกัน เพียงแต่แค่ว่าพระโพธิสัตว์นั้นจะต้องบวกด้วยมหาจักรพรรดิ แต่พระโพธิสัตว์ถ้าไม่บวกด้วยมหาจักรพรรดินี้เนี่ย ก็จะมาแค่บำเพ็ญอย่างเดียว ก็จะไม่มีข้าทาสบริวารไม่มีพวก คนรับใช้มา เนี่ย ทีนี้ แล้วต่อจากนั้นเนี่ย เขาก็ให้เหตุผลว่าในสมัยโบราณเนี่ย พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยไปเกิดที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ พระโพธิสัตว์ที่จะเป็นพุทธเจ้าในวันข้างหน้านี้ไปเกิดตรงไหนก็ไม่มีใครรู้ ถ้าเราจะจับต้องได้สัมผัสได้ก็คือแผ่นดินพุทธภูมิก็คือแผ่นดินที่พุทธเจ้าเกิด แล้วก็แผ่นดินพุทธเจ้าตรัสรู้ แล้วก็เทศนา แล้วก็ปรินิพพานเนี่ยก็แค่นี้แหละ ที่ที่ที่เราจับต้องได้ แต่ทีนี้แผ่นดินมหาจักรพรรดิแผ่นดินพระโพธิสัตว์เนี่ย ซึ่งเคียงบ่าเคียงไหล่กันกับ แผ่นดินของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเกิดที่ไหน คือในพงศาวดารเนี่ยของพระพุทธเจ้านี้เนี่ย คือได้อธิบายเอาไว้ว่า พระโพธิสัตว์ได้เสวยชาติเป็นมหาจักรพรรดิ ได้ครองอาณาจักร ในเมืองนั้นเมืองนั้นเนี่ย แต่ว่าอันนั้นมันก็คือตำนานนะ มันไม่สามารถที่จะย้อนอดีตไปได้ว่า ไอ้เมืองเมืองนั้นมันอยู่ตรงไหนและหน้าตาเป็นอย่างไร คือในสมัยโบราณเนี่ยจะกล่าวยังไงก็แล้วแต่ ก็จะหนีไม่พ้นคำว่าเมืองพาราณสี ถ้าเมืองอื่นเนี่ยมันไม่มีหลักฐาน อ่ามันเออถ้าถ้าเมืองพาราณสีเนี่ยมีหลักฐานอยู่ว่าเออเนี่ย พระพุทธเจ้าเคยเสวยชาติเป็นมหาจักรพรรดิเนี่ย ครองเมืองพาราณสี แต่ที่นี่เมืองพาราณสีเนี่ยระวังท่านอยู่ตรงไหนล่ะ และไอ้คำว่าสมบัติมหาจักรพรรดิที่เป็นอาณาจักรของ มหาจักรพรรดิจริงๆเนี่ยอยู่ตรงไหนล่ะ มันก็ไม่มีมันก็มองไม่เห็น มันก็จะมีแต่ตึกมีแต่ญาติโยมมีแต่ต่างๆเนี่ยท่านไปอาศัยอยู่ แต่เมืองจริงๆของมหาจักรพรรดิเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร ไม่มี ในที่สุด ก็ปรากฏขึ้นมาว่า มีมหาจักรพรรดิพระองค์หนึ่ง ได้เสวยชาตินั้นเนี่ยจะเป็นพระพุทธเจ้าในอันใกล้นี้ แต่มีอาณาจักรใกล้เคียงเหมือนกับคล้ายๆว่าจับต้องได้ นั่นก็คือเมืองอินทปัตนคร ทีนี้เมืองอินทปัตนครนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเมืองเสียมเรียบในปัจจุบันนั้นเนี่ยชื่อเดิมจริงๆเขาชื่อเมืองอินทปัตนคร เป็นรากเหง้าของตระกูลวรมัน หรือตระกูลวรมันเนี่ยก็มาจากรากเหง้าของตระกูลจันตคุป ทีนี้จันตคุปนี้เนี่ย เป็นชื่อของฤาษีอินทปัตเนี่ยเป็นคนตั้งให้ แล้วชื่อเมืองอินทปัตนครเนี่ยก็เป็นชื่อของฤาษี แต่ทีนี้ เมืองอินทปัตนครนั้นเนี่ย ก็เลยเป็นที่ที่พระโพธิสัตว์หรือว่ามหาจักรพรรดิเนี่ย ได้โคจรมาเกิดหลายเขาเรียกว่าหลายคนด้วยกัน แต่ที่นี้มาในยุคหลังๆนี้เนี่ย ที่เราจะพอจำได้ว่าก็คือในยุคของชัยวรมันที่ที่เจ็ด ส่วนชัยวรมันที่หกเป็นพ่อส่วนชัยวรมันที่ห้า ชัยวรมันที่สี่ที่สามนั้นเนี่ย คือจริงๆที่สองที่หนึ่งนี้เนี่ย มีสายเลือดพิมาย เขาแล้วมีสายเลือดเมืองเสียมก๊ก แต่เสียมก๊กนี่มันก็เหมือนกับว่าเมืองมันมันเหมือนกับเหมือนกับไอ้เขาเรียกว่า ถ้าว่าในประเทศไทยนี่ก็เขาเรียกว่ากรุงเทพอ่ะ อ่าเป็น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 ชื่อเป็นชื่อชื่อหนึ่ง แต่ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่า หลังจากที่ ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยได้สถาปนาเป็นเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ย ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย คือความเจริญรุ่งเรืองก็มีอยู่ทุกยุคทุกสมัยอยู่หรอก ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้มีอะไรน้อยหน้ากันเพียงแต่แค่ว่าชัยวรมันที่เจ็ดนี้ เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์วรมัน และก็เป็นกษัตริย์ที่ พราหมณ์